Hello everyone สำบายดีพี่น้อง สวัสดีจ้า Hello 大家好 就見到我田雞仔啦。金婆婆唔得閒啊，金婆婆啊放假。แม่ใหญ่ทองม้วนลาป่วยจ้า แม่ใหญ่ทองม้วนหยุดเด้อจ้า ไม่เห็นแม่ใหญ่ทองม้วนเด้อ แม่ใหญ่ทองม้วนลาป่วยจ้า ก็ได้เห็นกบน้อยเนี่ยออกมาเด้อจ้า มากินข้าวเหนียวจ้าพี่น้อง ข้าวเหนียวเหลือไว้ 2 วันละ ไม่ได้นึ่งหรอก กินแข็งๆ อย่างนี้แหละ <laughs> กินกับอีหยังมาติ มื้อนี้ก็จะกินกับอันหมูกรอบ หมูกรอบจิ้มน้ำจิ้ม แล้วก็มีผักน้อยหนึ่ง มากินเด้อจ้า กินข้าวกับหมูกรอบจ้า ไปซื้อหมูกรอบมา ไม่ได้ทำเองดอก ทำเองมันยุ่งยาก ไปซื้อเข้ามาจ้ะ ไปซื้อร้านน้ำชามา กินกับน้ำจิ้มแซ่บๆ น้ำจิ้มซีฟู้ดจ้ะ จิ้มเข้าไป กินกับข้าวเหนียว หิวข้าว แซ่บแซ่บ พี่น้อง ไปซื้อร้านน้ำชา จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่นะ แซ่บหลาย มันเข้ากันดีคักแท้ หิวข้าวแฮง หิวข้าวจ้า หิวข้าว จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด นี่ หนังกรอบๆ กินกับข้าวเหนียวมันเข้ากันดี ลุงกะแม่บองปะโอนกุ๊กกุ๊กกะเนียโมไปน้องกะเนีย วันนี้มีหมูกรอบจ้า กินข้าวเหนียวกับหมูกรอบจ้า <coughs> เว้าบ่เป็นดอกเด้อ จำเข้ามาจ้ะ จำคนอื่นเข้ามา นี่ เปีย หมูกรอบ แซ่บแซ่บ กินข้าวเหนียวมันเข้ากับพวกของมันๆ ข้าวเหนียวอะนะ มันจะปั้นได้ โอ้ย แซ่บๆ ก็จะกินหมดแล้วเนี่ย ค่อยซื้อมาครึ่งปอนด์ เอ้ย ไม่ใช่ครึ่งปอนด์ ครึ่งโล ซื้อมาครึ่งโลจ้ะ มื้อนี้กินข้าวแซ่บอีกแล้วจ้ะ กินข้าวกับหมูกรอบ แซบแซบ มันเข้ากันดีคักแท้ หนังเนี่ย หนังกรอบกรอบพี่น้อง หนังมันกรอบ ข้าวเหนียวมันต้องกินกับของมันๆ ไม่งั้นก็ไปกินกับแกงอ่อม กินกับหมูย่างอะไรพวกเนี้ย มันจังเข้ากัน โอ้ย ตัดให้ชิ้นใหญ่โพดดอก ชิ้นใหญ่เกิน กินข้าวเย็นจ้ะ <laughs> กินข้าวเย็นแล้ว โอ้ย อย่ากินไวหลาย มันสิติดคอตาย ไปเป็นคนที่ทำอะไรไว อย่าพยายามกิน บางทีนะ เตือนตัวเองไว้ พยายามกินช้าหน่อย จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด แซ่บแซ่บ เพราะว่าจะกินข้าวเหนียวไม่หมดแล้วค่อยว่าจะไปตากแห้ง ก็กะว่าจะมาทำข้าวแตน ไปไปมาก็กินหมด <laughs> ไปไปมาๆ ก็กินหมดเนาะ ข้าวเหนียวโลนึง แบ่งครึ่งนึงไปทำไอ้นี่ไง ค่อยแบ่งครึ่งนึงเอาไปเฮ็ดอันข้าวเหนียวมูน ทำเมื่อวาน เมื่อวานซืนทำข้าวเหนียวมะม่วงไป ข้าวเหนียวมะม่วงก็เฮ็ดแซ่บแซ่บ ลูกสาวกินหมดจาน มะม่วงสองลูก ข้าวเหนียวจานหนึ่งกินหมดเลย ลูกสาวค่อยก็ชอบ มักกินข้าวเหนียว ชอบกินข้าวเหนียว ลูกสาวค่อยอะนะ ค่อยกินไม่หมดเลย ค่อยจะเก็บไว้ผัด เก็บไว้ผัดผักบุ้งพรุ่งนี้เนาะ อย่ากินหมดเลย เสียดาย <laughs> อย่ากินหมดนะ กินเดี๋ยวสักสองชิ้นพอ จะไว้ผัดผักพรุ่งนี้ ไว้ผัดผักบุ้ง ไม่งั้นก็คะน้า ไม่ผัดผักบุ้งก็ผัดคะน้านี่แหละ เดี๋ยวไปดูว่า พักนี้ก็คะน้าไม่ค่อยมีขายแล้ว คะน้า คะน้าหายากแล้วเด้อคะน้า มันจะเลยหน้ามันหรือไงเนี่ย คะน้าหายากแล้วจ้ะ คะน้ามีก็แพง กิโลละ 100 กว่าบาท ผักคะน้ากิโลละ 100 กว่าบาท จ่งไว้นะ เอาไว้สักกี่ชิ้น เอาไว้ผัดผักนะพี่น้อง ห้าชิ้น ได้สัก 10 ชิ้นเนี่ย สัก 10 ชิ้น จะไปผัดคะน้า ก็จะไปผัดคะน้าพรุ่ง มื้ออื่นนี่นะ ตอนเย็น งั้นก็ตอนเย็น พรุ่งนี้ก่อนแล้วกัน วันนี้บ่ทันแล้ว โอ้ย แซ่บ กินข้าวไปได้เยอะแล้วน่ะ ก็กินข้าวหลายอยู่เนี่ย กินข้าวเหนียวไปตั้งเยอะแล้ว เก็บไว้ผัดผักจ้า ผัดผักคะน้า ใส่ตู้เย็นไว้ ตั้งครึ่งโล ซื้อมาครึ่งโล ใครจะไปกินหมดล่ะ ตั้งครึ่งโลเนาะ ข้าวเหนียวก็กินไปเยอะแล้ว สำหรับใครที่วันเกิดก็สุขสันต์วันเกิดนะคะ ขอสั้นๆ แล้วกันนะคะ 邊個啊，今日生日祝你生日快樂啦！จ้า แค่นี้แล้วจ้า ไปก่อนเด้อ 我比較个唔長氣，唔同金婆婆嘅。阿金婆婆啦，個人咧比較長氣啲嘅，啊，老人家啊，又小氣啦，又長氣啦，老人家係咁噶。我就唔同阿金婆婆啦，我又冇咁多嘢講嘅啊，有食完就走噶。ก็ไม่เหมือนกับแม่ใหญ่ทองม้วนเด้อ แม่ใหญ่ทองม้วนก็จะเว้าหลาย เพราะคนแก่ คนแก่ขี้น้อยใจ ไหนจะต้องไม่ถูกใจซะหน่อยก็ไม่ออกมาแล้ว แม่ใหญ่ทองม้วนน่ะ อย่าไปทำให้แกโกรธละกัน แม่ใหญ่ทองม้วนน่ะ แกเป็นคนที่เว้าหลาย แกเป็นคนขี้บ่น บ่คือกบน้อย กบน้อยกินแล้วก็ไปอ่ะ <laughs> กบน้อยกินแล้วก็ไปจ้ะ อิ่มแล้วก็หนีแล้ว อิ่มแล้วก็หนีแล้วจ้ะ ไปแล้วจ้ะ แค่นี้จ้ะ บ๊ายบายจ้า